เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับผมเสี่ยมังกรนะครับ วันนี้เสี่ยจะมาวิเคราะห์บอลฉบับเซียเสี่ยมังกรกันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง แล้ววันนี้ก็มีคู่ฟุตบอลลีกของนิการากัวนะครับผมอ่าซึ่งหากใครที่ฟังบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยแล้วเนี่ยรู้สึกมั่นใจกับไอลีกนิการากัวที่เสี่ยอัดไปเนี่ยวิเคราะห์บอลให้ฟังไปเนี่ยและอยากจะเล่นตามหรือว่าอยากจะสวนเสี่ยมังกรเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ YouTube ของเสี่ยมังกรเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรายละเอียดลิงก์ข้างใต้ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเสี่ยจะบอกช่วงท้ายคลิปนะครับผมแต่หากใครสนใจอยากจะเล่นเนี่ยก็ไปเล่นได้นะครับในเว็บนี้ก็มีให้เล่นมากมายกันเลยสินะครับผมเอาเราเริ่มกันที่คู่แรกเลยดีกว่านะครับผมของนิการากัวนะครับ เป็นคู่ดิเรียนเก้นอันดับที่สามเนี่ยเปิดบ้านปะทะกับยูเวนตุสมานากัวอันดับที่หกนั่นเองนะครับผมทั้งคู่จะเตะกันในเวลาหกโมงเช้านั่นเองนะครับผมก็คือเป็นบอลของเช้าวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเป็นบอลคู่ของวันที่ยี่สิบสองนั่นเองนะครับเอาละครับมาดูผลงานทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยเสี่ยหยิบยกมาให้ห้านัดสุดที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสมานากัวเนี่ยที่เอาชนะไปหนึ่งนัดนะครับผมส่วนดิเรียนเก้นเนี่ยเอาชนะไปสามนัดด้วยกันครับแล้วก็มีหนึ่งนัดที่ไปเสมอมานะครับเอามาดูผลงานของดิเรียนเก้นกันบ้างนะครับผมห้านัดสุดของเขาเนี่ยก็เอาชนะมาได้สองนัดนะครับผมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดและเสมอไปสองนัดด้วยกันครับมาดูทางฝั่งของยูเวนตุสมานากัวกันบ้างนะครับผมยูเวนตุสมานากัวเนี่ยเอาชนะไปหนึ่งนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปสองนัดด้วยกันเสมอไปอีกสองนัดนะครับผมเอาละครับถ้าให้เสี่ยวิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับผมเสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้นัดล่าสุดที่เขาได้เจอกันเนี่ยจะเป็นทางฝั่งยูเวนตุสมานากัวที่เอาชนะดิเรนเกนไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมแต่ มันเป็นการเตะในบ้านนะครับผมและผลงานที่ผ่านมาของดิเรนเกนเนี่ยดิเรนเกนเตะในบ้านเนี่ยยูเวนตุสมานากัวไม่เคยเอาชนะดิเรนเกนได้เลยนะครับผม เขาเอาชนะดิเรนเกนได้ก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านครับผมและนัดนี้เขาต้องมาเป็นทีมเยือนครับซึ่งผลงานการเป็นทีมเยือนที่มาเจอกับดิเรนเกนเนี่ยเขาไม่เคยเอาชนะดิเรนเกนได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่านัดเนี้ยถึงแม้ว่านัดล่าสุดดิเรนเกนจะเสียท่าให้กับยูเวนตุสมานากัวครับแต่ก็เป็นเพียงผลงานนอกบ้านนะครับนัดนี้ต้องเตะในบ้านของดิเรนเกนครับและผลงานในบ้านของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับผมเพราะฉะนั้นเชื่อใจทางฝั่งดิเรนเกนดีกว่านะครับสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ดิเรนเกนเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสมานากัวไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับผมเป็นคู่บอลทาจิกิสถานลีกนะครับผมเป็นคู่ระหว่าง FC Khatlon เนี่ยเปิดบ้านปะทะกับ เอฟ เค ดูจานนะครับผมทั้งคู่จะเตะกันในเวลาสองทุ่มตรงนั่นเองนะครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับผมโดยสถิติพบเจอกันทั้งสองทีมเนี่ยนัดนี้เป็นนัดเปิดศึกนะครับผมเป็นนัดแรกที่เขาได้เจอกันนะครับเอามาดูผลงานห้านัดสุดของคาทอกันบ้างนะครับผมคาทอเนี่ยเอาชนะไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับผมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดและเสมอไปหนึ่งนัดนะครับมาดูผลงานห้านัดสุดของทีม เอฟ เค ดูจานกันบ้างนะครับ เอฟ เค ดูจานเนี่ยเอาชนะไปสองนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันครับเอาแล้วถ้าให้เสี่ยวิเคราะห์บอลคู่นี้นะครับผมเสี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคาดเดาอะไร ได้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ผมจึงไม่รู้ว่าทีมไหนเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ทีมไหนเนี่ยที่จะเป็นบอลแพ้ทางมากกว่ากันนะครับผม แต่ถ้าให้เสี่ยวิเคราะห์บอลจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนะครับผม ที่ในตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นดูเหมือนจะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้าน FC Khatlon เนี่ยที่ดูดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับผมแหมแล้วสถิติที่สถิติผลงานช่วงหลังๆของเขาเนี่ย Khatlon เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีกว่า เอฟ เค ดูจะอีกด้วยนะครับผมแถมวันนี้ต้องเตะในบ้านของ FC Khatlon อีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอเชื่อใจทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่าครับผมเนื่องจากสถิติผลงานช่วงหลังเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าทีมเยือนอย่าง เอฟ เค ดูจานอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่ผมคาดเนี่ยผมให้ Khatlon เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะ เอฟ เค ดูจานไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลของเสี่ยมังกรในวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เสี่ยด้วยนะครับผมและอย่าลืมนะครับบอลสองคู่นี้ก็มีให้เล่นนะครับผมหากใครสนใจที่ฟังบทวิเคราะห์บอลแล้วสนใจรู้สึกมั่นใจอยากจะเล่นหรือว่าเสี่ยไม่แม่นหรอกอยากจะสวนว่ะก็สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เสี่ยแปะไว้ใต้ YouTube ของเสี่ยเลยนะครับผม เอาละและหากคนที่เข้าไปสมัครนะครับผมแล้วก็คุณก็ยังสามารถได้รับสูตรวิเคราะห์บอลและสูตรบาคาร่าไปใช้ได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยนะครับเพียงคุณบอกว่ามาจากทางช่อง YouTube เสี่ยมังกรเท่านั้นเองนะครับแถมในลิงก์นี้นะฮะก็มีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆมากมายให้คุณอีกด้วยนะครับผมโอ้โหของดีแบบนี้จะพลาดกันได้ยังไงนะครับเข้าไปสมัครเล่นกันได้เลยนะครับเอาละฮะและสำหรับวันนี้นะครับเสี่ยก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ